จากข้อเมื่อกี้ออกมาเนาะเราพยายามเติมตรงนี้อาจจะผิดไปก็ได้นะครับ คือเราเติมยืดออกมาด้านล่าง ตัวล่างนี่มันชัดเจนแน่ว่าเป็นไงครับ CEF กับ CFG 1 ต่อ 1 แน่ๆ ถูกไหมครับวันนี้ เหตุผลเพราะฐานมันเท่ากัน ตัวนี้ ฐานมีจุดยอดร่วม เพราะฉะนั้นตรงนี้1แน่ๆ โอเค เพราะสิ่งที่เติมเข้ามาไม่มีประโยชน์อะไรก็ดีเอามาช่วยเราหา แล้วก็ออกได้แค่นั้น โอเค เหลือ CPQ ตัวนั้นนะครับ CPQ กับ CEF ทำยังไง โอเค อัตราส่วนพื้นที่ นะครับ เขาบอกว่า จากนี้เนาะ เรารู้ไหมว่า PQ ต่อที่เราอยากได้นะครับ QR มันคืออัตราส่วนพื้นฐานธรรมดาพื้นที่ข้างบนใช่ปะ CPQ CQR แก้ออกมา CPQ คือสีเขียว CEF คือพื้นที่ด้านล่างตรงนี้ เป็นพื้นที่รูปใหญ่ ใช่อัตราส่วน CP ต่อ CE ไหม แรกคือเวลาเรามีสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย เนาะ เราอยากหาพื้นที่บน ต่อพื้นที่ด้านล่าง พื้นที่ใหญ่ทั้งหมดนะครับ พื้นที่ใหญ่ทั้งหมด คืออะไรนี่ใหญ่ทั้งหมด มันจะใช่ด้านข้างนี้ไหม เนี่ย ต่อ นี่ ใช่ปะ สิ่งที่เขาทำเนาะ CP ต่อ CE ใช่ไหมนี่ หรืออย่างไร ถ้าเราแบ่งแค่นี้มามันจะใช่ไหม ใช่ใช่ปะเพราะมีจุดยอดร่วมกันคือด้านบนถูกไหมแต่ถ้าเราเอาแค่นี้พอเนาะ ถ้าเราเอาแค่นี้พอ อันนี้โอเคฮะ ถูกไหม เขียวต่อฟ้าล่างเป็นอัตราส่วนแดงต่อฟ้าแบบนี้ ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวเหลือข้างล่างเดี๋ยวเราเข้าไปเคลียร์กันอีกทีก็ได้ครับ ว่าเป็นยังไง โอเค หาอัตราส่วนแค่ตรงนี้ให้ได้ก่อนนึกภาพออกไหม นี่ ไปเคลียร์หมดก็ได้นะครับ นี่ไม่ก็วาดเส้นนี้เพิ่ม เอาตัวนี้ ไหม เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้เราจะได้เลยว่า CR อันนี้ด้านขวานั้นต้องเป็น CG นะครับ CG ต่อ CR เพราะเป็นรูปแล้วก็ใช้เส้นนี้เหมือนกัน นี่ อันนี้น่าจะเห็นด้วย ถูกไหมครับแต่ไม่ชัดเจนต้องมีเหตุผลตรงนี้เนาะ ถ้ารู้รูปพวกนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเคลียร์ด้านส่วนด้านล่างเอามาเติมอีกทีก็ได้ โอเคเนาะเพราะฉะนั้นเรามาตรงนี้ไม่รู้เท่ากับหรือเปล่าเนาะเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ เรามาดูหาทางหา CP ต่อ PE CP CE ให้ได้ อันนี้ใช้ เมเนลอสได้ โอเคไหม มาลองดูนะครับ อัตราส่วนแรกที่เราอยากหานะครับ CP กับ CE โอเค CP ต่อ CE จากรูป มาวาดเล่นใหม่ก็ได้นะครับ มีรูปประมาณนี้ มีรูปประมาณนี้ อันนี้เป็น C P E แต่ E เป็นจุดที่แบ่งรูปออกเป็นเท่าไหร่ 3 1 ตรงนี้ 1 1 อัตราส่วน ถูกไหมครับ โดยเมเนลอส ได้ว่าอะไรครับ ตรงนี้ถ้าใครจะเคลมรูปเดี๋ยวลองวาดรูปอย่างนี้2ครั้ง C D B A เมเนลอสไล่เลยเนาะ เราอยากเดินขึ้นเส้นนี้เนาะเพื่อให้ได้อัตราส่วนนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น CD ต่อ DB คูณ BA ต่อ AE ใช่ปะ คูณ EP ต่อ PC ต้องได้1แทนเลขทุกอย่างกลับลงไปเนาะ CD นี้1 1 BA เป็น4ต่อ3เอ้ย4ต่อ1ถูกไหมแล้วก็ EP ต่อ PC เท่ากับ1เพราะฉะนั้นสรุปได้แค่ว่า EP ต่อ PC คือ1ใน4ถูกไหมประมาณนี้เนาะโอเค ซึ่ง1ใน4เราก็เคลมได้ว่าถ้าตรงนี้มัน1ตรงนี้มัน4เพราะฉะนั้นก้อนนี้ จะกลายเป็น4ใน5โอเค ถูกไหมครับ1ต่อ4 4ใน5เรียบร้อย โอเคเนาะอีกก้อนหนึ่งที่เราอยากได้ CGCR เราก็วาดรูปอีกอันหนึ่งก็ได้ครับ คล้ายๆกันออกมา ใช่ปะ C G R ตรงนี้ D B เหมือนเดิม A ถูกไหม กลับไปดูรูปนะครับ CG ตรงนี้คือ1กับ3ไปอยู่ฝั่งโน้นแทนเพราะเป็นเส้นทางขวาเส้นนี้1ทั้งหมดนี่3ใช่ปะ ไม่ในล้อดิเพราะเราอยากได้อัตราส่วนนี้เราก็ใส่เลขเลยแล้วกันนะครับเดินมาทางนี้1 1เดินไกลเดินกลับ3 4 3ถูกปะเดินไกลทั้งหมดเลข4เดินกลับมาเลข3เดินขึ้น RG ต่อ GC ก็เลยได้เป็น3ต่อ4เห็นไหม3ต่อ4 3 4เพราะฉะนั้น CG ต่อก้อนนี้ก็เลยเป็น4ใน7เดี๋ยว สลับบนกันเนาะสลับล่างบนกันนะครับ CG ต่อ CR ใช่ CG ไปCG CR เพราะจากอัตราส่วนคุณน่าจะสลับ CG อะไรกันสักอย่างนิดหนึ่งเนาะไม่เป็นไรก่อนก็ได้ครับตรงนี้4ต่อ3โอเคเพราะนั้น CG ต่อนี่ก็จะกลายเป็น4ใน7คำถามต่อแล้ว มันใช่ไหมเรารู้อัตราส่วนบนรูปใหญ่เนาะนี่นะครับ เดี๋ยวใครเรามาดูรูปนี้เนาะนี่4 7หรือ4 3อ่ะขอมาดูรูปนี้เลยแล้วกัน เรารู้อะไรแล้วมั่ง เรารู้เส้นแนวตั้งเมื่อกี้เป็น CP นี่นะครับ4ตรงนี้1ถูกปะ แล้วเรารู้ว่าตรงนี้ เป็น3ถูกปะ4 3นะครับใช่ สมมติเรารู้แค่นี้แล้ว เราจะหาอัตราส่วนพื้นที่ที่เหลือได้เลยแล้วอย่าง4 1 4 3เพราะว่ามันเป็นรูปใหญ่ต่อรูปเล็กเพราะฉะนั้นต้องเป็น CG เอาถูกแล้ว CG ต่อ CR เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ควรเป็น7ต่อ4ถ้าตรงนี้ถูกต้องข้อนี้คูณกัน7ต่อ5 7ใน5แต่คำถาม มันดูแล้วมันใช่หรือเปล่า ใครให้เหตุผลตรงนี้ได้ไหมครับว่าทำไมตรงนี้ มันถึงใช่ ออกมา โอเคไหมตอนนี้เราได้แล้วเนาะเป็น4ต่อ5ด้านซ้าย ด้านขวาเส้นอัตราส่วนนี้มันได้7ต่อ4เส้นยาว7เส้นบน4คูณกันออกมาเลยมันจะได้7ใน5โอเค คำถามคือเอ๊ะมันดูแล้วมันเหมือนมันไม่น่าจะใช่เปล่าใครให้เหตุผลนิดนึง ได้ไหมครับ ลองดูข้อนี้นะครับ 6.2.5 กำหนดสามเหลี่ยม ABC ดีสามเหลี่ยมใดๆก็ไม่รู้เนาะ G เป็นจุด centroid จุด centroid คือจุดอะไรครับ มัธยฐานตัดกันใช่ไหม L เส้นตรง L เป็นเส้นตรงที่ตัดผ่านจุด G และตัดเส้นตรง AB คือเขาใช้สัญลักษณ์เส้นตรงเพราะบางทีมันอาจจะไปตัดอย่างเงี้ยAB 1เนาะนี่เนาะตัด AB ที่จุด C 1 A 1 B 1 C 1ตามนี้เลยนะครับ B C ตามลำดับ โอเค ให้ L เป็นจุดที่อยู่บนเส้นตรงที่อยู่ภายในสามเหลี่ยม ABC คือมันอาจจะมีอยู่ภายในอยู่ภายนอกก็ได้ เขาอยากรู้ระยะทาง A1L ส่วน AG อัตราส่วนบวกกัน เนาะจาก A1 ไป L เทียบ A1 ไป G B1 ไป L เทียบไป G ทุกคนเทียบ L เทียบ G หมด โอเค ต้องได้3เขาหาอัตราส่วนอะไรแบบนี้นะครับ โอเคอ่ะทำยังไง ก็ข้อนี้ ถ้าเราไม่พูดอะไรเลยพวกนี้มันน่าจะยากเกินไปเขาก็เลยไปดูอะไรแทนครับเส้นตั้งฉาก เนาะเขามีรูปมาให้แล้วนะครับตามนี้ เขาเลยไปดูระยะทางตั้งฉาก แล้วก็อย่างที่บอกเรากำลังดูเรื่องพื้นที่เราก็จะพาทุกอย่างกลับมาที่พื้นที่นะครับ โอเค อ่ะผมได้แล้วเรามาดูก้อนแรกที่เราอยากหาครับ A1L ส่วน A1G จะมีค่าเท่าไหร่ ซึ่ง A1L กับ A1G A1L คือเส้นนี้ A1G คือเส้นน้ำเงินที่ยาวกว่า ใช่ปะ สามเหลี่ยมคล้ายบอกอะไรเราครับ แทนที่เราจะไปดูเส้นนี้เราเลยหนีไปดูเส้นตั้ง LL ใช่ปะ ต่อ GG แทน เห็นภาพเนาะเราดูเส้นนอนปุ๊บไปดูเส้นตั้งแทนเพราะนั้นกลายเป็น LL 1กับ GG 1 G กับ G prime เนาะ L L prime นะครับ L ให้พวกนี้เป็นขานะวิ่งมาตั้งฉากนะครับ โอเคงั้นเขียนใหม่แล้วกันเนาะ L L prime G G prime โอเค แล้วไงต่อครับ เมื่อได้ตรงนี้ เราก็ไปโยงเป็นยังไงต่อ ต้องโยงเข้าหาพื้นที่อะครับ เรามองตัวนี้เป็นความสูง เพราะนั้นเรามองเป็นสามเหลี่ยมที่มีเส้นพวกนี้เป็นส่วนสูงครับ ก็เลยเป็น LBC เขียนดีแล้วกันเนาะ LBC กับ GBC เห็นปะหนึ่งมันเป็นเส้นนอนแล้วโยกไปเป็นเส้นตั้งพอมันเป็นเส้นตั้งปุ๊บเราก็เลยมาดูสามเหลี่ยม ที่มีอันนี้เป็นพื้นที่ถูกปะอันนี้เป็นส่วนสูง GBC คือใคร GBC คือสามเหลี่ยม ที่มีเส้นพวกนี้เป็นส่วนสูง จากเส้นนอนเนาะโยกมาเป็นเส้นตั้ง จากเส้นตั้งโยนเข้าพื้นที่ โอเค เสร็จแล้วสรุปอะไรได้ต่อครับ แต่ GBC เป็นเท่าไหร่ G เป็นจุด centroid จาก G เป็นจุด centroid เนาะแสดงว่าอัตราส่วนนะครับ GBC ก็เลยต้องเป็นเท่าไหร่ GBC centroid ก็เลยเป็น1 ใน 3 ABC ถูกไหมเห็นนะครับ แบบนี้เนาะโอเค เราก็เลยโยงมันเปลี่ยนเป็นตัวรูปใหญ่ได้แล้ว แทนกลับเข้าไปเนาะก็เลยได้เป็น LBC ตัวนี้นะครับ GBC เป็นแค่1 ใน 3เด้ง3ขึ้นไป ABC จบ ตรงนี้ อันนี้จบแล้วนะครับ อันนี้คือทำแค่ตัวเดียว สำหรับ A B L ต่อ B G อ่ะมาดูเขียนสักสองครั้ง เอา สี นี่เลย อ่ะ B L โอเคไปแล้ว ต่อ B 1 G ทำยังไงอ่ะ ก็เดาว่าเราควรจะมีอะไรครับ เส้นตั้งฉากลงไปที่ ฐานนี้ ถูกปะ แล้วเราควรเรียกมันว่า ก็แล้วแต่ครับคุณจะไปเรียกอะไรก็ได้ G double prime ก็ได้ G G กับ G double prime L double prime แล้วผมก็จะวาดสามเหลี่ยมคล้ายๆกันออกมา มันควรมีสามเหลี่ยมนี้กับสามเหลี่ยมนี้ ถูกไหมในทำนองเดียวกันเนาะผมก็จะเคลมเป็นอะไรครับ L L double prime G G double prime ถูกปะ แล้วก็สิ่งเดิมเลย เพราะนั้นเมื่อมันเป็นส่วนสูงเหมือนเดิมนะครับ เป็นอะไรต่อ เปลี่ยนเป็น เนื่องจาก LL เป็นส่วนสูงของเส้นนี้ก็จะกลายเป็น LAC เนี่ยล้อกันเลยครับ ข้างล่างก็ควรจะเป็นอะไร GAC แล้วทำต่อด้วยได้ด้วยซ้ำแต่เนื่องจากมันเป็นจุดเซนทรอยด์อัตราส่วน2ต่อ1เพราะนั้น GAC ก็จะเป็น1ใน3อีกของ ABC ก็เลยจะมี3เด้งขึ้นมานะครับ3อะไรอ่ะ LAC ต่อ ABC ตัวใหญ่ เขียนไหม เข้าใจไอเดียเนาะ จากจุด A มัน1มันเป็นรอยตัดของเส้นตรงกับฐานด้านล่างก็โยกเข้าฐานด้านล่าง L ตัดเมื่อกี้ B1 เป็นจุดตัดบนเส้น AC ฐาน AC ก็โยกเข้าฐาน AC หมดและ สุดท้ายในทำนองเดียวกันคือ ก็ไปโยกเข้าด้านซ้ายแทนครับเพราะฉะนั้นเราควรต้องมีอะไรอีกอันนึงครับ ตั้งฉากบนนี้และบนนี้ เดี๋ยวภาพก่อนเนาะ ก็จะทำอย่างเดิมนะครับเคลมเลยพอเราเริ่มรู้ก็บอกว่าในทำนองเดียวกัน เราจะได้ว่า C1L กับ C1G ก็ควรได้เป็น3เท่าของ LAB ต่อ ABC แล้วก็จับบวกกันธรรมดาครับ โอเคไหม เราก็จับบวกกันธรรมดา แล้ว3ตัวนี้มาบวกกัน ดังนั้นโจทย์นะครับโจทย์ ที่เราต้องการคือ3ก้อนนี้บวกกันเนาะมีสีแดงก่อนนะครับ 3 L B C ต่อด้วย A B C บวกกับก้อนถัดไปก้อนสีชมพู ก็จะเป็น 3 L A C ใช่ปะต่อ A B C ที่เป็นสามเหลี่ยมและก้อนสุดท้าย สีน้ำเงิน ก็เป็น 3 L อะไรครับ L B C L A B ต่อ A B C โอเค ก็เลยได้มีค่าเป็น ดึง A B C ออกใช่ปะ ดึง3ออกเพราะนั้นก็จะกลายเป็น3เท่า A B C เปิดวงเล็บข้างใน3ก้อนนี้รวมกัน แต่3ก้อนนี้รวมกันก็ไม่ใช่ใครเลยได้ A B C ใหญ่อีกครั้งถูกปะ เพราะมันจะเป็นถ้าเล่นสีเนาะ นี่นะครับมันคือตัวด้านล่างนี้ นะ L เป็นจุดแบ่งนะครับ แล้วก็ อันนี้ ชมพูนี้นะครับก็จะเป็น ประมาณนี้นี่ตัวแบ่งแล้วก็จบ3ตัวนี้บวกกันนะครับก็ควรได้ตัวเริ่มต้น อีกนั่นเองเนี่ย ถูกปะ เพราะมันคือส่วนประกอบสามเหลี่ยมพวกนี้บวกกันตุ้มได้ ABC ตัดไปตัดมาตอบ3เลย โอเค ถูกต้อง